สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวง ดวงคนเกิดวันพฤหัสบดีดวงในเดือนกันยายน เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ ดวง ดวงชะตาคนเกิดวันพฤหัสบดี ในเดือนกันยายนนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างในเดือนกันยายนนี้ คนเกิดวันพฤหัสบดี เทพพระเทพพระอาทิตย์ คุณพบแสงสว่างการเริ่มต้นใหม่โอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณ มีผู้ใหญ่ผู้คนช่วยเหลือ คุณมีพลังอำนาจ มีชื่อเสียงความประสบผลสำเร็จชัยชนะโชคลาภค่ะ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ หรือตัวคุณเองเริ่มคิดค้นเริ่มลงมือโอกาสใหม่ งานใหม่ๆ พระโคนนทิ ความรับผิดชอบ รักครอบครัว พระเกศมงคล สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ดูแลช่วยเหลือ โดยเฉพาะคนดีมีศีลธรรม หรือคุณชอบศึกษา ธรรมะปฏิบัติธรรม สวดมนต์ไหว้พระ ขงเบ้ง เป้าหมาย ความสำเร็จรออยู่ สิ่งที่คุณคิดคุณหวังตั้งใจไว้สำเร็จรออยู่ ทาวิรูปัก คิดใช้ความคิดพิจารณา หมุนเวียน การหมุนเวียนเงิน นางสีดา เมขลากับรามสูร พระอรุณเทพบุตร ไก่ทองปราบชาละวัน คุณมุ่งมั่นตั้งใจบรรลุเป้าหมายสิ่งที่คุณคิดคุณทำ ดูอึดอัดอึดอัดกดดันแข่งขัน พระแม่นางกวัก โชคลาภ การประสบผลสำเร็จชื่อเสียง มีเสน่ห์ พระเทวฤาษี ขุมทรัพย์แห่งสติปัญญา ดวงคนเกิดวันพฤหัสบดีในเดือนกันยายนนี้ ดูที่ผ่านมาคุณก็มีเป้าหมาย วางแผนชีวิตความมุ่งมั่น ศึกษาเรียนรู้ค้นคว้าใช้เวลา พัฒนาตัวคุณเองให้ประสบผลสำเร็จ ในสิ่งที่คุณคิดคุณตั้งใจไว้ ถึงมีอุปสรรคคุณก็เหมือนมีสติด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถสุขุมรอบคอบของคุณก้าวข้ามอุปสรรคไปได้ ความรอบคอบมุ่งมั่นตั้งใจขยัน แล้วแต่ในตอนนี้คุณ มีความคิด หรือคุณตรึกตรองใคร่ครวญค้นหาทางออกคิดพิจารณาโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เนี่ยสิ่งดีๆคุณมีภาระที่ต้องแบกรับรับผิดชอบแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ การหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงต่อสู้คุณจะพบ โชคลาภทรัพย์สินเงินทองชัยชนะการประสบผลสำเร็จและตัวคุณพร้อมพร้อมที่จะต่อสู้เอาชนะคิดปรารถนาที่จะต่อสู้เอาชนะอุปสรรคมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว กล้า กล้าได้กล้าเสีย กล้าลุย คุณมุ่งมั่นปรารถนาไว้จะสำเร็จสมหวังโดยเฉพาะคนดีมีศีลธรรมในสิ่งที่คุณคิดทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่ผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมายค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง และคุณประสบผลสำเร็จสมหวังเนี่ยโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆชีวิตใหม่ก้าวไปข้างหน้าด้วยพละกำลังความรู้ความสามารถของคุณคุณยังอิสระ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงปรับปรุง ด้วยความมานะพยายาม คุณคิดตรึกตรองใคร่ครวญอดทนมานะพยายามต่อสู้จนกว่าจะประสบผลสำเร็จรอคอยได้หวังฝันปรารถนาไว้ ได้ดังที่คิดที่ต้องการ พระแม่นางกวัก โชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง ถ้าเรื่องความรักก็มีเสน่ห์ จะได้ รับทรัพย์สินเงินทองด้วยความเสน่หาจากบุคคลอื่นคนรักคนใกล้ชิดมีเสน่ห์คุณมีเสน่ห์ใครเห็นใครก็รัก มีโชคลาภชื่อเสียงความประสบผลสำเร็จ ผู้ใหญ่ช่วยเหลือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองการศึกษาการเดินทางเรียนรู้เพิ่มเติม สมหวัง แล้วคุณมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวกล้าหาญปรารถนาหวัง ความความรอคอยอดทนได้ที่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณรอคอยได้นะโอกาสใหม่ชีวิตใหม่สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณในเดือนกันยายนนี้ แล้วคุณมีเป้าหมาย มุ่งมั่นแล้วคุณมีพลังจิตที่เข้มแข็งมีญาณสังหรณ์มีญาณสัมผัส รู้จังหวะเวลาที่ต้องคิดต้องแก้ แก้ไขรอคอยได้ที่คุณคิดมุ่งมั่นปรารถนาไว้ พลังจิตด้วยพลังจิตการต่อสู้นิ่งคิดพิจารณาแผนการวางแผน ชีวิตที่คุณต้องการวางแผนชีวิตลงมือทำโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆความมานะพยายามอดทนมุ่งมั่นค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องงานเงินความรัก คุณอดทน รอคอย ความรักก็รอคอยได้รักที่ ที่ดีที่เพียบพร้อมแต่ยังอิสระถ้าเรื่องการเงินคุณมุ่งมั่นปรารถนา พบสำเร็จสมหวังโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆการเงินมาได้ได้มาจากยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งช่วยเหลือบุญกุศลช่วยให้ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้า ดังที่คุณคิดคุณหวังคุณปรารถนาไว้ แล้วเงินมาจากการ เหมือนการติดต่อสื่อสารพูดคุยความไม่หยุดนิ่งเปลี่ยนแปลง แล้วคุณพร้อมที่จะสู้ต่อสู้เอาชนะอุปสรรค ไม่ยอมแพ้ ดวงชะตาคนเกิดวันพฤหัสในเดือนกันยายนนี้นะโอกาสดีๆสิ่งดีด้วยคุณทำสิ่งที่ดีแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเห็นให้คุณสำเร็จสมหวังได้ดังที่คุณคิด เพราะสิ่งใหม่โอกาสใหม่เข้ามาแล้ว แล้วคุณพร้อมพร้อมที่จะสู้ต่อสู้เอาชนะนะการแข่งขัน บรรลุเป้าหมายที่คุณวางไว้ ที่วางแผนคิดไว้แต่ที่ผ่านมาที่อดีต โอกาสใหม่ชีวิตพบแสงสว่างแต่คุณก็ยังกดดัน เอาชนะในสิ่งที่คุณปรารถนาไว้ได้ เอาชนะและความสำเร็จนะคะเป้าหมายที่วางไว้แล้วก็สำเร็จโอกาสประสบผลสำเร็จ ที่คุณคิดคุณมุ่งมั่นคุณต้องการคุณปรารถนาแล้วคุณคิดวางแผนช้าๆก็จะมั่นคงชีวิตคุณจะมั่นคง สมหวัง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะมีโชคมีลาภ ความสุขความอุดมสมบูรณ์ แล้วคุณก็ปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวคุณเอง โอกาสใหม่ สิ่งที่ดีเข้ามาแล้วค่ะ โอกาสใหม่ๆสิ่งดีๆ ค่ะขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ